ทางท่านอาจารย์ต๋อยนิพนธ์นะฮะศิลปินต๋อยนิพนธ์เจ้าของผลงานเพลงเมื่อสักครู่นี้ทักทายพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดี
ครับสวัสดีท่านอาจารย์ต๋อยนิพนธ์ นะครับศิลปิน
จ้ะสบายดีทั้งลูกทุ่งดังฟังสบายแล้วก็ทั้งดีเจ หนุ่มพิมาย
ครับ
สบายดีปีใหม่เด้อ
ครับสบายดีปีใหม่เช่นกันครับนะฮะศิลปินต๋อยนิพนธ์นะครับก่อนที่จะถามเรื่องบทเพลงครับถามที่ไปที่มาของ
ครับ
การมาก่อนที่จะ มาเฮ็ดเพลงก่อนที่จะมาเฮ็ดเพลงบ้านเกิดเมืองนอนอยู่เป็นคนแขวงใดครับท่าน
จ้ะ บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ บ้านนาวางเมืองหนองบก แขวงคำม่วนเจ้า
ครับ นะครับก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเคยไปประกวดในเวทีแถวแถวบ้านแถวแถวแขวงแถวทางใดบ่ครับก่อนที่จะมาเฮ็ดเพลงมาเป็นศิลปิน
บ่เคยประกวดจักเทื่อ
ครับบ่เคยประกวดได้ร้องเพลงได้จั่งใดครับได้ร้องเพลงม่วนๆได้จั่งใดไปฝึกไปเรียนมาทางใดครับ
เจ้า โอ้เพราะว่า เกิดมาจำความได้ ก็เห็นพวกน้าบ่าวพวกน้าร้องเพลงเลย
ครับ
สามไอ้น้องสามไอ้น้องนุ่งห่วงเจ้าเกิดมาก็เห็นบุญเกิดเห็นโกสินทร์เห็นคีดาวเพชรร้องเลยมันก็ฝังมาเลยเจ้า
ครับ อืมครับครับ นะก็คือเบิ่งศิลปินต้นแบบศิลปินต้นแบบของเราอ๋อนะศิลปินนะครับได้เบิ่งการร้องของเพิ่นได้ไปเบิ่งหน้าเวทีของเพิ่นบ่ครับตอนที่ก่อนที่จะเป็น
เจ้า มันใช่เรือนเดียวกันเนี่ยใช่บ้านเดียวกันเนี่ยเป็นหน้าเลย
อ๋อเป็นน้ากันอ๋อนะครับ
ครับ
นะ ได้ซึมซับจากน้าแม่นบ่ครับในการร้องเพลงได้เบิ่ง
แม่น
นะครับ นะครับ นะครับก็คือได้เบิ่งซึมซับแล้วได้มาร่วมมาเฮ็ดเพลงตอนปีใดครับได้เฮ็ดเพลงได้เฮ็ดผลงานเพลงของเจ้าของเองครับตอนปีใดครับออกซิงเกิลแรก
โอ้ ปีต้นแรก19776มันสิถึงพศเท่าใดมันก็ 176
อ๋อ อ๋อ 1900
อะไร 96 96 96
ครับ1996ปี96 1996ครับซิงเกิลแรกของพี่ต๋อยอาจารย์ต๋อยนิพนธ์นี่ชื่อเพลงว่าจั่งใดครับซิงเกิลแรกของเราเลย
มันสิมีเพลง ยามหักยามจน
ครับ
และก็มีเบาไทยเบาไทยใต้
ครับ
แต่กี้
อืมครับ
มันเป็นเทปมันเป็นเทปแต่กี้
อ๋อม้วนเทปอ๋อแต่ก่อนเป็นม้วนเทปแม่นบ่ครับม้วนเทป
มันยังบ่
นะครับได้ออกม้วนเทปตอนนั้นการตอบรับเป็นจั่งใดครับพี่น้องทางสปป.ลาวได้เริ่มรู้จักอาจารย์ต๋อยนิพนธ์ หลายบ่ครับตอนในช่วงยุคนั้น
ก็เริ่มรู้จักก็บ่หนักบ่แห้งมันไดตอนนั้นก็ธรรมดา
ครับอืม ครับนะครับก็จนมาเรื่อยๆมาจนมาฮอดยุคแผ่นซีดีแม่นบ่ครับหลังจากม้วนเทปมาแล้วก็มาเป็นยุคซีดี แผ่นซีดี
ซีดีก็มี สาวธาตุพนมบ่
ครับ
คิดถึงสาวธาตุพนม พ่อฮ้างเมียปะ
ครับอ๋อ
เมียอ้ายปะแล้วก็ กินหมาประมาณนี้
ครับอ๋อผมรู้จักเพลงพ่อฮ้างเมียป๋านี่แหละครับเคยเปิดตอนยุคแผ่นซีดีพ่อฮ้างเมียป๋าเพลงนี้เพลงนี้ผมรู้จักมีคนเคยขอตอนสมัยแต่กี้จัดวิทยุชุมชนวิทยุ
จ้ะ
FM มีแฟนเพลงเคยขอเพลงนี้
จ้ะ
ตอนนั้นก็เบิ่งบ่ทันได้มี MV มีหยังให้เบิ่งเนาะนะครับก็ฟังเปิดฟังแต่เสียงเป็น
แม่น
MP3 เป็นไฟล์เป็นบ่มีทันมีวิดีโอให้เบิ่ง นะครับ
แม่นแม่น
แล้วก็มาฮอดมาจากเพลงนะครับตั้งแต่ต้นมาฮอดปัจจุบันนี่ครับมาฮอดเพลงนกเขานี่ซิงเกิลที่ดังที่สุดตอนนี้เนี่ย จักซิงเกิลแล้วครับที่ออกมา
โอ้ ตะกี้มันเป็น
เป็นอัลบั้ม
อัลบั้ม
เป็นอัลบั้มเป็น10 เพลงแม่นบ่ครับ10เพลง
นี่ละสิ ประมาณจะ200เพลงนี่แหละ
โอ้ 200 เพลงโอ้เนี่ยนะครับ200เพลงนี่ไม่ธรรมดานะฮะนะครับเฮ็ดเพลงมาตั้ง200เพลงนี่นะครับ
ประมาณ 200 200
ครับเพลงมาฮอดเพลงนี้ครับนกเขา เพลงนี้กระแสตอบรับดีหลายๆเลยครับมีคนขอเพลงนี้มาทีแรกผมก็บ่ฮู้
จ้ะ
ดอกครับว่าศิลปินคือผู้ใดมีขอเพลงมาก่อนเลยขอเพลงนกเขานี่เด้อเพลงจากทางสปป.ลาวเปิดเบิ่งอ้ายต๋อยนิพนธ์โอ้นะศิลปิน นะเพลงนี้ดังอีหลีครับเพลงนี้นกเขาอาจารย์ท่านใดแต่งให้ครับ
โอ้นกเขาเป็น อาจารย์อาทิตย์ลูกดินเหนียวคนแถวบ้านนี่แหละ
อืม ครับ ถามเพิ่นบ่ครับว่าไปได้ชื่อเพลงนี้มาจั่งใดไปได้แรงบันดาลใจมาจั่งใดได้มาเขียนเป็นเพลงนี้ครับเป็นเพลงดังเลยนะ
คือตัวนี้บ่ได้ถามแต่ว่ามันก็สิมึนๆออกหน่อยหนึ่งแบบนกเขา อ้างอานุภาพของความเป็นชายมาหยังจังซี่บ่
โอ้ครับเออนะครับแต่แถวหมู่บ้านมีนกเขาขายแบบนี้บ่ครับมีเป็นนกเขาให้เลี้ยงจั่งซี้บ่ครับ
มี
อืม
เขาเจ้าแถวนี้เพิ่นต่อนกเขาแล้วก็ขาย
อืม
หลายๆคน
อ๋อ
ไปต่อตาม
ครับ
ส่งตามนั้นมาขายตอนนี้คนก็ไปซื้อคือกันซื้อไปปล่อย
โอ้ โอ้เออนะครับทางอาจารย์ต๋อยนี่ซื้อมาปล่อยบ่ได้ซื้อมาขายแม่นบ่ครับซื้อมาปล่อย
มาปล่อยบ่ได้ซื้อมากินดอก
โอ้เออนะครับแสดงว่าอาจารย์ที่เขียนเพลงเพิ่นเห็นเขาต่อนกเขามาขายก็เลยเขียนเป็นเพลงนกเขาเออนะ
แม่นแหละแม่น
ครับงานเพลงนี้ เคยคิดบ่ครับอาจารย์ต๋อยที่สิได้ยอดวิวตั้ง18ล้านวิวตอนนี้เพลงนี้18ล้านวิวเฮ็ดเพลงมาเพลงนี้หลายที่สุดแม่นบ่ครับยอดวิว
ก็ แม่นแล้วถ้าเป็นยอดวิวมันถ้าเป็นยุคที่ดีมันก็
ครับ
บ่ซ้ำสาวธาตุพนมเนาะแต่
ครับ
ว่า ตัวนกเขามันเป็นยอดวิวนี่
ยอดวิว
มันก็บ่คิดแล้วเนาะเฮ็ดมามันก็บ่คิดว่ามันสิไปปานนั้นแต่ว่ามันก็ ขอบใจ FC ขอบใจแฟนเพลงทั้งสองฝั่ง
ทั้งสองฝั่งครับ
ซ้ายและฝั่งขวา
อืมครับ
แม่นล่ะ
ครับคน
ก็มีศิลปินไทยเอาไป
ไป cover
cover ว่าก็หลาย
ไป cover นำรถแห่ครับติดเอานำฮ้องนำรถแห่นำเวทีงานคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ฮ้องเพลงนี้แหละครับนกเขา
ๆแม่นล่ะ
ทางรายการก็เลยต้องนำหาต้นฉบับต้องสัมภาษณ์ต้นฉบับเจ้าของเพลงเลย ว่านกเขานี่เอาไปขายทางใดเนี่ยนกเขาแต่ว่าบ่ได้ซื้อไว้ขายเป็นว่าในชีวิตจริงนี่ซื้อมาปล่อย เออครับ
ปล่อยนะ คันเห็นก็ซื้อไปปล่อยนำ
โอ้ซื้อไปปล่อย
แต่ ตั้งแต่โควิดมานี่มันก็บ่ได้ขันโดนโดนๆยังได้ขัน
โอ้ยังได้ขันเออในช่วงนี้โควิดเออเลยบ่ได้ขันเนาะนกเขาเออนะครับเออในงานเพลงนะครับมีคอมเมนต์นะฮะนะครับดีเจปุ้ยครับบอกว่ามักเพลงนกเขาครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักเพลงนกเขานะครับขอจักโตแหน่เด้อว่าซั่นขอจักโตแหน่เด้อไอ้ตอยว่าซั่นนกเขาโอ้ยไอ้ตอยเพิ่นซื้อไปปล่อยเด้
ครับ ครับผม
<laughs> เออนะครับ
ใจเด้อ
สวัสดีกันหลายท่านครับนะครับคุณยายคาเนชั่นครับสถานีเต่างอยเปิดทุกวันเพลงนกเขาเห็นบอกครับหลายสถานีเอาเพลงอาจารย์ตอยไปเปิดหลายหลายหม่องครับหลายสถานีบ่แม่นแต่รายการผม
ครับขอบใจครับ ครับ
นะครับเพิ่นบอกว่าเพลงนี้ดังอีหลีนะครับนกเขา
จ้าขอบใจขอบใจ
ครับเพลงนี้เป็นจังไดครับการ
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง
ครับ
FC ทางฝั่งขวาเด้อขอบใจหลายๆ
ครับ ครับ
อันโควิด จากโลกนี้ไปโดนๆจังสิข้ามไป ลิ้นนำเด้อทางนั้นจังสิข้ามไปร้องเพลงสู่ฟังแต่เก่าก็ไปทุกปีแต่ว่าแต่โควิดมานี่บ่ได้ไปจักเทื่อ
ครับ ครับ อืมครับนะครับมา
เดี๋ยวโควิดเปิดประเทศแล้วจังสิไป
ครับ
หาพี่น้องทางฝั่งขวาเด้อขอบใจ
อื
FC ทางฝั่ง
มครับนะครับข้ามมาทางฝั่งใดครับทางจังหวัดใดครับที่ถ้ามาทางไทยครับ
โอ้ นครพนมจ้ะ
อ๋อทางแถวนครพนมคำม่วนแม่นบ่ครับทางแถวคำม่วนอืมนะครับ
แถวคำม่วน
ครับอืมนะครับ ไอ้ต๋อยนี่มาจังหวัดใดเลยนะครับที่เคยมาเล่นในไทยนี่ มาจังหวัดใดครับของประเทศไทย
โอ้ แถวอีสานเนี่ยแถวอีสานเนี่ยไปหลาย
แถวอีสานอืมแถวอุบลบ่ครับแถวอุบลแถวนครพนม
แถวนครพนมสกลนครแถว อีสานแถวนี้แหละมัน อุบล
อืม
อุบลมันได้ไปมันลางเทื่อมันก็บ่ฮู้ลางเทื่อมันเป็นอำนาจเจริญบ่ว่าจะ
ครับ อืมอ๋ออำนาจเจริญอ๋อนะครับ
ทาง ยโสบ่ประมาณนี้
ครับอืมนะครับนะครับมาฮ้องเพลงในฝั่งไทยอานะครับมาฮ้องเพลง
แม่น
อืมนะครับมาเที่ยวด้วยมาตอนนั้นมาเที่ยวไทยด้วยเนาะนะครับอาศัยมาเที่ยวพร้อม
พอมีหมู่มีเพื่อนฝูงก็หลายเลยทางฝั่งนั้น
อืมครับ
ทั้งมี
ครับ
คนฮักแพงหลายคน
ครับอืมนะครับเพลงนี้นะครับเพลงนี้ ฮ้องยากบ่ครับนกเขาแตกต่างจากเพลงซิงเกิลที่ผ่านๆมา แตกต่างกันหลายบ่ครับเพลงนี้
มันก็มีหม่องยากอยู่น้อยหนึ่งหม่อง ก็บ่ยากแต่ว่ามันมีหม่องยากคือหม่องเป็นโสมเป็นเขาเอิ้นนางเอ้ยนาง คันอยู่เรือนบ่มีคู่ให้ซื้อนกนกเขาอ้าย
โอ้ยซื่น
มันอาจสิร้องยากสำหรับ
เออ
ตอยก็บ่ยากแต่ว่ามัน
ครับ
เป็นปีแต่ว่าคนอื่นเอาไปร้องมันบ่คือจักคนเด้
อืมครับ
เขาก็ไปร้องแบบ นางเอ้ยคันอยู่เรือนบ่มีคู่ให้ซื้อนกเด้อเขาอ้าย
อืม เออเพลง
หลายๆคนร้องคนร้องแต่จริงน้องเอ้ยคันอยู่เรือนบ่มีคู่
ครับ
ให้ซื้อนกเด้อเขาอ้ายเอาไปขันมันยามเหงา เด้อยามเหงานะแต่คนอื่นไปร้องนางเอ้ยคันอยู่เฮือนบ่มีคู่
โอ้ อ๋อเสียง
ให้สินกเด้อเขาอ้ายเจ้าร้องนี่คือว่าเขาเจ้าร้องแบบใหม่บ่
อ๋อแบบใหม่แบบใหม่ครับรถแห่เขาสิฮ้องเป็นแบบสไตล์อีกแบบหนึ่งครับ
ขอบใจขอบใจคนที่เอาไปร้องแล้วขอบใจเด้อ
ครับ เกือบคนเอามา cover หลายเลยนะหลายหลายเอามา cover เอามาฮ้องนำรถแห่หลายหลายเพลงนี่ครับนะครับยอดวิว18ล้านวิวนะตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นทุกวันนะครับขึ้นซุมื้อครับเขาไปเบิ่งอยู่18ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ
ครับ ครับ
นะครับจากที่
แต่ก็มีผู้หนึ่งเอาไปร้องคือไปห้องกันสหายคือว่าเป็นเสี่ยวก็ได้ภาษาบ้านเราคือเสี่ยวเนาะ
ครับ ครับ
ทางฝรั่งกล่อมลูกอีอีอีก็เอาไป
อ๋อ อ๋ออ๋อเจ้าของเพลงฝรั่งกล่อมลูกอืมนะครับชาติชายอา
แม่เป็น หมู่กัน
ไอ้ชาติชายชัยกมล
แม่
อืมอานะ
ภาษาบ้านเราเอิ้นเสี่ยวเนาะกับเสี่ยวเนาะ
อ๋อเซียวเซียวเป็นหมู่กันเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันนะครับ นะครับก็คือ นะครับถามเรื่องเพลงไปแล้วนะครับยอดวิว18ล้านวิวถามเรื่อง MV นะครับ MV เป็นผู้ใดเป็นคนคิดพล็อตเรื่อง MV ครับที่ว่าไปย่างขายนกเขานำงานแต่งนำร้านโทรศัพท์เนี่ยครับให้ถามเนี่ยครับ
โอ้ <laughs> MV มันเป็นมือสมัครเล่นเนาะ
ครับ
มันเป็นกล้องหน่วยเดียวในน้องซ้ายเขาก็บ่ฮู้เรื่องถ่ายเลยเรื่องเถื่อโอ้โหต่ำต่ำซ้ำตกฟ้ามันสูง
ครับ ตลก
เอาเลยกล้องหน่วยเดียวเลย
เข้ากับเนื้อหาดีครับ
คน ที่สร้างดนตรี
ครับ
ทั้งน้องชายทั้งน้องหนุ่มโกศินทร์น้องชาย
ครับ
คนที่สร้าง นกเขาสร้าง หลงหักเมียเขาบอกอย่างเมียอย่างของ
ครับ
เวียงอรุไซนะ
ครับ
แล้วก็หลายเพลงร้องหนุ่มโกศินทร์
อืมครับนะครับก็คือเข้ากับเพลงดีอีหลีครับไปย่างขายนกเขาฮอดงานตงงานแต่งร้านโทรศัพท์ขายหม้องนั้นหม้องนี้ครับขายบ่ได้บัดไปขายบัดไปขายได้ไปขายอยู่ร้านนั่นนะสาวสองบ่ครับสาวประเภทสองบ่ สาวสอง
แม่นะสาวประเภทสอง
เออเนี่ย
สาวประเภทสอง ต้นกล้วยมูลเบิดเรายอง
เออหมุนหมุนเบิดเลยโอ้นะครับเข้าใจคิดเรื่องนะครับ <chuckles> คนเบิ่งมาเบิ่งมาหัวช่วงสุดท้ายเนาะบัดสิขายได้มาขายอยู่ป่ากล้วยเนาะ <chuckles> เพลงนี้นะครับ
มันเป็นมักเล่นโบ ลองเลยเป็นหนูลองหยาเลย
เกือบเป็นหนูร้องยาว
ผู้ถ่ายทำ
พระเอก MV พระเอก MV มาแต่ไสครับพระเอกที่ย่างขายนกเขานี่
โอ้พระเอกอะนักดนตรีนะฮะเสียง เขาเอิ้นเขาเสียงสื่อเราแล้วก็มีหมอ้บันทึกเสียง
โอ ครับ
เสียงท่าแขก
อ๋อครับมาแสดง
นะครับ
MV ให้นะครับในมื้อนั้นถ่ายทำกันจักมื้อครับใช้เวลาจักมื้อครับ
นั่นแหละ ถ่ายทำสองมือนี่แหละ
สองมื้ออืมนะครับงานช่วงงานแต่งงานหยังนี่เป็นงานแต่งอีหลีแม่นบ่ครับที่ว่าไปขายอะ
งานแต่งอีหลี งานแต่งอีหลีแต่ว่าเข้าไปเขา
อืม อ๋อครับ
ตื่นแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ไปถ่ายทำเขาดอก
ครับอ๋อบ่ได้ไปถ่ายเขาถามบ่ครับไอ้ทั้งทีมเขาถามทีมงานบ่โอ้มาหยังมาขายนกเขาว่าซั่นเขามาถามว่าไปในงานแต่งก็ไปในงานแต่งเพิ่นงานแต่งอีหลีนี่ทางงานเขาถามบ่ครับไปขายนกเขาอีหลีบ่ซั่น
ฮะ
เขาถ่าย MV
ลักษณะทางเขาฮู้เด้เขาฮู้ว่า
เออ
ต้องแม่นพวกนี้ถ่ายมิวสิกแหละนะเขาเจ้าก็
อ๋อถ่ายมิวสิกครับเออ
บังเอิญไปถ่ายครับไปถ่ายแถวแถวทุ่งนาแถวนั้นแหละแต่ว่ามันมีงานดองแถวมีเสียง เครื่องตุ้มๆอยู่เข้าไปเลยในงานดองเลยไปขายอะเลยมันก็สิ
อืม
มันเข้ากันบ่เลยบ่เข้ากัน
เข้ากับบรรยากาศบรรยากาศอีหลีครับเออบรรยากาศอีหลีที่สร้างขึ้นมาอีหลีเออนะครับฉากอีหลีเออนะครับบ่ได้เฮ็ดงานแต่งขึ้นมาเป็นงานอีหลีนะร้านโทรศัพท์ก็ร้าน
งานอีหลีงานไทบ้านเขาชาวบ้านเขาเลยล่ะบ่ได้เตรียมใส่กับเฮา
ร้าน ครับ ครับอืม
ว่าเฮาบังเอิญไปพ้อใส่เลย
โอ้ใส่ได้เป็นเพลงใน MV เลยเออไปขายนกเขาเออ
ครับ
คนในงานก็แสดงคือเดะครับเออบ่ซื้อนะเฮ็ดหน้าแบบบ่ซื้อ <chuckles> ผู้สาวน่ะบอกบ่ซื้อ
เขาฮู้เลยเขาก็ใส่เลยเขาฮู้ว่าพวกนี้ต้องถ่ายมิวสิกใส่เลยนะ
เออถ่ายเออถ่ายมิวสิกเขาใส่เลยอืมนะครับนะแล้วก็มีร้านโทรศัพท์แม่นบ่ครับที่เห็นย่างไปนำร้านโทรศัพท์ร้านขายโทรศัพท์
แม่นแหละแถวแถวบ้านนี่แหละมีร้านโทรศัพท์
อืมครับนะครับเพลงนี้ถือว่า MV ออกมาดีเพลงม่วนนะครับเพลงม่วนดนตรีได้ฟ้อนได้ยาวเลยนะครับนำเวทีนี่ฟ้อนได้ยาวนะครับงานเพลงนี้
อาจารย์ ครับ ครับ
นะครับ เตรียม project ต่อไปบ่ครับหลังจากเพลงนี้ยอดการตอบรับของ FC แฟนเพลง ดีอีหลีเตรียมเพลงต่อไปไปบ่ครับ
ก็มีครับยังโดนอยู่ว่ามี ของบันทึกเสียงมันมีทั้งน้องชายหลายๆคนเขากำลังบันทึกเสียงอยู่
ครับ
มีเสียงเหมอเสียงเหมอโคกเมืองนอกก็เป็นน้องชายสง่าสิทธิพล
ครับ ครับ
แล้วก็ หลาน้อยนิพนธ์มีลูกสาวพลอยไพลินนิพนธ์แน่
อืมครับอานะครับแสดงว่า
ตอนนี้ จะเฒ่าๆแล้วเราจะอืดแล้วสงสัยมันอืดแล้วมันเฒ่า
โอ้ต้องเตรียมเอาเพลงม่วนๆมาอีกครับออกเพลงม่วนๆซิงเกิลต่อไปม่วนๆอีกครับโจ๊ะๆม่วนๆต่อภาค2ของนกเขาต้องหาภาค2ครับหาภาค2
ครับ กระป๋อมว่าซั่น
อือ
มีเพลงกระป๋อมภาษาบ้านเราเอิ้นกระป๋อมไปกระป๋อมมันนะ
โอ้ กะปอม อ๋อกับกะปอมกาอ๋อเพลงกะปอมอืมครับอ๋อนะต้องเตรียมไว้นะ
แม่น แต่ว่าบ่ทันเรียบเรียงดอกมันรู้แต่ว่าไปคล้องกระป๋อมยามแดดมันจะงึกงึกงึกกระป๋อมเขาแดงลักษณะนี้เขาว่า
อ๋อนั่นแหละครับเพลงภาค2เพลงภาค2เออนะครับอานะครับถามเรื่องเพลงครับ
แต่บ่ทันได้ออกมาหยังบ่ทันได้
ครับ อืมอ๋อบ่ทันได้เรียบเรียงแต่ว่าเตรียมไว้แล้วแม่นบ่ครับเตรียมไว้
เรียบเรียงหยังเลยเห็น
ครับ
แม่นล่ะ
ครับถามเรื่องเพลงไปแล้วถามเรื่องศิลปินในดวงใจบ้างเราบ้างครับ idol ในดวงใจก่อนที่สิมาเป็นศิลปินมักศิลปินท่านใดครับทั้งสองประเทศเลยทั้งไทยและลาว
ลาวก็มีแต่ว่าศิลปินที่ เกิดมาแล้วจำความได้แล้วฟังเลยจนทุกวันนี้ก็มีสอง คน ทางฝั่งไทยหมดแหละ
ครับศิลปินท่านใดครับ
ผู้ห นึ่งไปแล้วผู้หนึ่งสายันสัญญาไป
อ๋อสายัณห์สัญญาอืมครับ
แต่ว่าเบิด จิตเบิดใจแต่ฟัง จนถึงวันนี้ทุกวันนี้เสรีรุ่งสว่าง
อืมครับ เสรีรุ่งสว่างอ๋ออาต้อมเสรีรุ่งสว่างอืมครับมักเพลงใดของเพิ่นครับ
เป็นศิลปิน
ครับครับมักเพลงใดเพลงช้าเพลงไวของเพิ่นครับ
โอ้ทุกเพลงเลยมัน
โอ้
ว่าเรื่องผลนอก คันเว้าเรื่อง มักส่วนตัวเนาะ
ครับ
เป็นศิลปินที่มหัศจรรย์ในการร้องวิธีการร้องนี่
อืม
สุด
ครับ ครับอืม
ยอดเป็นเทพเลยนะสำหรับต๋อยนิพนธ์นะ
ครับอ๋อเป็นไอดอลเลยเป็นไอดอลเป็นศิลปินต้นแบบนะทั้งไทยก็จะมีอาต้อมเสรีรุ่งสว่างสายัณห์สัญญาพี่เป้าสายัณห์สัญญาอืมครับ
เป็นเทพเลย ครับ ครับ ครับ
ครับ
แต่บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อ
อ๋อบ่เคยบ่อ๋อบ่เคยได้เห็นบ่เคยได้พ้อเพิ่นจักเทื่อแม่นบ่ครับ
เสรีรุ่งสว่าง บ่เคยเห็น
อืม
แต่ว่าติดตามผลงานตลอด
ครับ อ๋อ
สำหรับ คนที่ ชื่นชอบร่วมมากในผลงานในวิธีการร้องในเอกลักษณ์ของนั้นเนาะ
ครับ
เราจะฟัง
อืม ครับ
ทุกมื้อเลยถ้ามีเวลา
ครับอ๋อฟังซุมื้อโอ้นะทั้งทั้งผมนี่เคยเห็นเพิ่นสองเทื่อสองเทื่อนะสองเทื่อไปพ้อกันอยู่งานนะอาต้อมเสรีรุ่งสว่าง นะครับแต่พี่เป้าสายัณห์สัญญานี่เพิ่นบ่เห็นบ่เคยเห็นเพิ่นเพิ่นไปแล้วบ่เคยเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นแต่ในโทรภาพเนาะในทีวี
ยอดเลย ไปแล้ว
ครับศิลปินจากทางฝั่งลาวเด้ครับ idol มักท่านใดครับก่อนที่เป็นศิลปิน
ไอดอลก็มีแต่สามน้องหนูวังบ่
อ๋อตระกูลหนูห่วงคนดังศิลปินคนดังผมจำได้อะบ่าวเออครับ
เห็นมาแต่ นอกนั้นก็เป็น
ครับอ่า
นอกนั้นก็เป็นตั้งเงินนั่นแหละ สุดๆจะได้กับอาจารย์
ครับ
บัวเงินซาบัววงศ์หมดแหละ
อืมครับ
สุดยอดเลย
อานะครับ อาแต่
เป็นเทพเลยตัวนะ
โอ้นะครับในยุคนั้นเลยนะครับอานะครับ
เจ้า
อืมนะนะครับเดี๋ยวสิให้ร้องเพลงให้ฟังเพลงนกเขานี่จักท่อนหนึ่งนี่ได้บ่อาจารย์จัดมาให้ฟังแหน่ครับ
ว่า
FC อยากฟังนี่เจ้าของเพลงนกเขานี่
ว้าย
<chuckles>
มันลองรถบอกมันแม่นบ่เนาะ
ร้องสดๆนะครับร้องสดๆนะครับในรายการคนเบิ่งเดี๋ยวมีเบิ่งย้อนหลงย้อนหลังอีกครับเออมีให้เบิ่งกันสดๆนกเขาเนี่ยนกเขาสิขันกันเออนกเขาเอานกเขามาขายในรายการเลยนะครับเอานกเขามาขายในรายการเนี่ยมาสัมภาษณ์เจ้าของนกเขาเจ้าของนกเขาก็ต้องร้องเพลงให้ฟังนำแหน่ครับจักท่อนหนึ่ง เออ เออ
รายการทวิตเลย
เออเป็นรายการทำอิฐรายการแรกแม่นบ่ครับที่สัมภาษณ์แบบเห็นหน้ากันจั่งซี้นะครับ
เอาจังน้อยบอก
ครับเอาจักท่อนหนึ่งครับจักหน่อยให้ฟังสดๆครับ FC จะได้นี่คือตัวจริงเสียงจริง
เจ้า มันต้องมีดนตรีด้วยเนาะ แน่มันต้องมีดนตรีใส่น้อยนึง
อ๋อ ครับโอ้มีดนตรีประกอบจัดเลยครับท่านจัดเลย
นกเขา ของอายโตผู้ มันขันทุกรูยามเห็นโตแม่ นกเขาก็ลายขันเสียงดงแท้แท้ นกเขาก็ลายขันเสียงดงแท้แท้เขาก็แดงเลี้ยงลูกแม่ซื้อเอาไว้ เฮ็ดแนว ประมาณนี้แหละ
อืมนะครับคุณ
แต่ต่อไปหลายๆคนเอาไปลอกมันเขาเจ้าคือลอกอันนี้ว่า
อืม
แต่เรื่องของเขาเจ้า
เออนะครับอะ
คือบอกว่าลอกยากรู้ว่าจังได
เกือบเขาสิเสียงบ่ฮอดทั้งไอ้อาจารย์ต๋อยนั่นล่ะเสียงบ่ฮอด เสียง
บ่แม่นบ่แม่น
ครับ
เขาร้องต่ำๆก็คือเก่าเพราะว่าเขาเจ้า
ครับอืม
ร้อง คันว่าสูงมันก็ต่างหากต่ำเขาเจ้าก็ร้องแบบนี้ธรรมดามันจะร้อง
ครับอ๋อ
นางเอ้ยคันอยู่เฮือนบ่มีคู่ให้ซื้อนกเด้อเขาอายเอาไปขันบัดยามเหงาเด้อยามเหงา
นี่
แต่บัดเขาไปเนาะนางเอ้ยคันอยู่เฮือนบ่มีคู่ให้ซื้อนกเด้อเขาอายคือจะร้องแบบ
อาอ๋อเนี่ยนะครับอืมต้นฉบับนี่คือต้องเสียงสูงเลยนางเอ๋ยเนี่ยสูงเออสูงจักหน่อย
บ่ไม่บอกแต่ว่า
ครับ เป็นเอกลักษณ์ต้นฉบับเลยนะครับ FC จากทั้งสองประเทศเขามาเบิ่งกันนะครับนะทักทายกันนะ
เจ้าขอบใจเด้อ
ถือว่า
ขอบใจ FC
เป็นการตอบรับนะเป็นการต้อนรับนะเพราะว่ารายการนี้เปิดเพลงทั้งสองประเทศนะครับนะทั้งไทยและก็ลาวทั้งสองประเทศเพราะว่าเป็นภาษาที่คุยกันรู้เรื่องอะนะเว้ากันง่ายๆนะครับได้ยินเพลงมากก็คือกันเพลงคือกันนะครับนะฮะเดี๋ยวสิให้ไอ้ต๋อยนะช่วงท้ายของการสัมภาษณ์นะเพราะว่าเห็นว่ามีงานต่อแม่นบ่ครับนี่มีงานที่สิไปต่อแม่นบ่ครับนี่
สองประเทศ เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ครับเดี๋ยวสิให้ฝากผลงานเพลงฝากช่องทางการติดตามผลงานครับว่าติดตามเพลงได้ทางช่องทางใดเนี่ยครับเชิญครับ
เจ้าก็ขอฝาก ต๋อยนิพนธ์ด้วยครับพี่น้องแล้วก็ฝากทั้งช่องต๋อยนิพนธ์ และก็ทั้งช่อง ยูพีเดอร์
ครับ
ช่องยูพีเดอร์แล้วก็ช่องลอง เพราะว่าพี่น้อง ขอฝากเพลงผลงานเพลงในทีมงานของต๋อยนิพนธ์อยู่แล้วกับพี่น้องให้พี่น้องไปตลอดตลอดให้สนับสนุนแม่และก็ขอให้รายการลูกทุ่งดังฟังสบายของดีเจหนุ่มพิมายอยู่คู่กับ
ครับ ครับ
FC ไปตลอดตลอดเด้อเจ้าสวัสดีปีใหม่อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้
ครับ
ร่ำรวยเงินทองแข็งแรงเด้อ
ครับสาธุครับสาธุครับนะครับอย่าเจ็บอย่าจนคือกันนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่างานก็ถูกยกเลิกหลายคือกันแม่นบ่ครับทางนั้นสถานการณ์โควิด
เจ้า ยกเลิกหลายขนาดเลยเพราะว่า
ครับอืม
มันหนักหลังจากยกเลิกมันผลมันเดือดร้อนเด้ห้องเดือดร้อนอย่างนั้นโอ้ยเงินมัดจำมันไปใช้เบิดแล้ว
ครับ โอ้ใช้เบิดแล้วนะครับไปหาขายนกเขาครับเอานกเขาไปขายค่ามัดจำเขาตั่วครับ <chuckles>
<laughs> เอาไปใส่เบิดแล้ว
ไปหายางขายนกเขาเอามาใส่เพิ่นนี่ <chuckles> เออเนี่ยคือจั่งเพลงนั่นแหละครับเออขายนกเขาอันเนี้ยมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบใจท่านพี่ยะอ้ายต๋อยนิพนธ์นำนะครับที่มาเว้าคุยกันในรายการสดๆสดๆครับ
เจ้า เออโชคดีเจ้า
นะครับนะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับนะครับ
เจ้าเจ้า
ครับขอบคุณด้วยนะครับ